สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mystery World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเรียกได้ว่าเราจะมาพูดกันถึงเรื่องที่อาจจะไม่ได้เครียดมากเท่าไหร่ดีกว่านะ ก็เรียกได้ว่ามากันเรื่องที่เป็นปริศนาคือเรื่องที่เราไม่รู้กันดีกว่านะ แต่แบบว่าในใจเราเองเนี่ยก็คงมีความอยากรู้กันอยู่บ้าง วันนี้เองนะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องของวงการหนังญี่ปุ่นนะครับผมซึ่งเป็นหนังผู้ใหญ่นั่นเองครับก็เรียกได้ว่าหลายๆคนก็รู้จักกันในนามหนัง AV นั่นเองนะซึ่งแน่นอนนะครับผมเรื่องของหนัง AV เนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องที่เราทุกคนเนี่ยรู้ในวงในเท่าไหร่ถูกไหมครับก็เรียกได้ว่าเราอาจจะเห็นแค่ภายนอกอะไรแบบนี้นะแล้วตอนนี้เองเนี่ยเรื่องของหนังแบบนี้มันก็ดูกลายจะเป็นเรื่องแบบปกติของโลกใบนี้ไปแล้วอะเนาะซึ่งทีนี้เองอะผมก็คงแบบมีความคิดอยู่ในใจมานานแล้วนะว่าแบบเฮ้ยมีใครเขาไปถามไหมวะว่าแบบหนัง AV เนี่ยนักแสดงอ่ะเขาได้ตังค์เท่าไหร่กันซึ่งเรียกได้ว่าผมเคยอ่านบทความของผู้ชายมานะครับวันนี้เองเนี่ยก็เลยจะมาเล่าของผู้ชายให้ฟังแล้วก็เรียกได้ว่าเราเพิ่งอ่านของผู้หญิงมาก็จะเล่าของผู้หญิงด้วยก็เรียกได้ว่ามากันครบเซตเลยซึ่งผู้ชายเองเนี่ยนะครับผมนักแสดงหนัง AV จริงๆในญี่ปุ่นนะขาดแคลนอยู่นะครับเพราะว่าเรียกได้ว่างานนี้เอาจริงๆเนี่ยนะครับผมแบบถ้าเจอเข้าจริงๆอ่ะมันอาจจะไม่ได้มีความสุขเหมือนที่ทุกคนคิดก็ได้นะเพราะว่าในเวลาที่เรากำลังทำกิจกรรมโล้สำเภาอยู่เนี่ยนะครับมันก็จะมีคนเอากล้องมาถ่ายถูกไหมบางมุมเนี่ยเรียกได้ว่าเราแบบโดนคนเอากล้องอ่ะมายืนทับเลยด้วยซ้ำไปอ่ะหรือยืนคร่อมเราแล้วก็เอากล้องจ่อไปที่หน้าของนักแสดงหญิงอะไรแบบนี้หรือเรียกได้ว่าแบบวันหนึ่งอ่ะเราต้องใช้สมรรถภาพของเราอ่ะเยอะมากๆจนแบบมันเกิน limit นะครับหรือบางทีเราอาจจะไม่ได้มีอารมณ์นะครับอะไรแบบนี้แล้วก็เรียกได้ว่ากว่าจะเป็นนักแสดงที่แบบได้รับการยอมรับเนี่ยได้เล่นฉากแบบอย่างนั้นเนี่ยนะครับมันก็ใช้เวลาเพราะว่าเริ่มแรกเนี่ยเราจะเริ่มไปจากการที่ว่าเราเข้าร่วมฉากร่วมกับนักแสดงหลักคนอื่นๆเหมือนเราเป็นตัวรองอะไรแบบนี้บางทีอาจจะแค่พุ่งไปนะครับผมแล้วก็แบบมายืนเกาะขอบหรือว่ามากกว่านั้นเนี่ยก็จะค่อยๆไต่ระดับมาเรื่อยๆแบบว่าได้สัมผัสบางส่วนอะไรแบบนี้หรือว่าได้มาช่วยตัวเองอยู่ข้างๆเป็น prop ประกอบฉากไปแล้วก็ค่อยๆไล่มาจนเรียกได้ว่าในท้ายที่สุดเนี่ยก็จะได้เข้าฉากจริงๆนะก็เรียกได้ว่าก็จะมีหลายขั้นหลายตอนมากๆเลยนะครับและจำนวนเงินที่จ่ายเนี่ยก็แตกต่างกันออกไปเช่นบางทีมาเป็น prop ประกอบฉากอาจจะไม่ได้อะไรเลยซึ่งตรงนี้เองเนี่ยทำให้นักแสดงชายเนี่ยนะครับผมเรียกได้ว่าอาจจะไม่ได้สุขสบายอย่างที่หลายๆคนคิดจากนั้นเองเนี่ยทางฝ่ายนักแสดงหญิงเนี่ยนะครับผมก็เรียกได้ว่าได้เงินเยอะกว่าชายเนี่ยค่อนข้างจะแน่นอนอยู่แล้วแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นเหมือนจุดสนใจหลักของหนังด้วยนะครับคือเรียกได้ว่าเป็นเหมือนตัวเอกอะเนาะผู้ชายเนี่ยอาจจะเป็นตัวรองมารองกว่าเยอะเลยทำให้ผู้หญิงเองเนี่ยได้ตังค์เยอะนะครับผมแต่ทีนี้เองอ่ะตังค์มันก็ไม่ได้เยอะไปทุกคนนะครับมันก็มีหลายระดับมากๆนะตั้งแต่เริ่มแบบ top สุดเลยเนี่ยนะครับอาจจะได้เรื่องนึงเนี่ยถึงหลักล้านนะครับผมต่อ1เรื่องแต่ทีนี้เองเนี่ยมันก็จะลดหลั่นลงมาเรื่อยๆคือไอ้ได้เป็นล้านต่อเรื่องเนี่ยมันคือแบบตัว top แห่ง top อะและข้อมูลตรงนี้เนี่ยก็ไม่ค่อยมีเปิดเผยมาด้วยนะครับก็เรียกได้ว่าทำให้เราเนี่ยต้องงงกันไปว่าใครเนี่ยได้หลักล้านกันบ้างแต่มีแน่นอนนะครับผมเหล่าตัว top เนี่ยจากนั้นเองเนี่ยนะครับตัวที่ top รองลงมาหน่อยเนี่ยในระดับที่เรียกได้ว่าก็ยังเป็นแบบ top สุดๆอยู่นะแบบ 1% เลยเนี่ยอาจจะ น้อยกว่าหลักล้านนะครับผมแต่ก็ได้เยอะมากๆอย่างตัวของวูเหมิงเหมิงเนี่ยก็ได้ออกมาแบบเปิดเผยให้เราดูว่าแบบนี่ขนาดนักแสดงอันดับหนึ่งเลยนะครับของไต้หวันเนี่ยได้เรื่องหนึ่งประมาณ 770,000 บาทนะครับก็ถือว่าเยอะมากๆนะคือเรียกได้ว่าอาจจะไม่ได้แบบเรื่องละ10ล้านเนี่ยแต่แบบว่า1เรื่องเนี่ยนะครับผมก็เกือบล้านแล้วนะก็ถือว่าเป็นรายได้ที่ดีมากๆเลยแต่ในขณะเดียวกันนี่เองเนี่ยนักแสดงหน้าใหม่ในวงการเนี่ยนะครับอาจจะได้ลดลงมามากกว่านั้นเยอะนะคือแบบ 700,000 นี่ต้องเป็นตัวท็อปแล้วแบบว่าในราคาเนี้ยมันต้องยืนระยะไปอีกได้เท่าไหร่ถูกไหมเพราะเรียกได้ว่าแบบระยะของนักแสดงเนี่ยมันเร็วมากๆถูกป่ะพอเริ่มแก่เนี่ยก็เริ่มที่จะตกยุคไปแล้วนะเพราะฉะนั้นเองอ่ะต่อให้ได้เรื่องละ 700,000 เนี่ยมันก็ไม่ได้ได้ตลอดนะครับจากนั้นเองเนี่ยนะครับผมในขณะเดียวกันพวกนักแสดงหน้าใหม่นะที่เรียกได้ว่าอยู่ในระดับที่แบบดีเลยอะเกรด A อย่างเงี้ยก็จะได้ประมาณ 150,000 ถึง 250,000 ต่อเรื่องและในระหว่างกลางตรงนั้นเนี่ยก็จะเป็นเหมือนคนที่ค่อยๆดังขึ้นมาเก็บเกี่ยวความสำเร็จของตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแล้วทีนี้เองเนี่ยก็มีคนเอามาถามว่าแบบเฮ้ยแล้วอย่างเงี้ยมันมีนักแสดงที่ได้ต่ำกว่านั้นไหมคำตอบก็คือมีนะครับเรียกได้ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยยิ่งเป็นยุคออนไลน์ด้วยนะก็มีค่ายอิสระโผล่ขึ้นมามากมายที่อาจจะไม่ได้เป็นค่ายที่แบบมี production จริงจังค่าย homemade ค่ายอะไรแบบนี้ก็เรียกได้ว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่ได้เงินเดือนเป็นเรื่องหรือว่าไม่ได้เงินเป็นแบบจากบริษัทนะทำเองอะไรแบบนี้ก็มีเหมือนกันบางคนก็ได้เดือนเป็นล้านบางคนก็ได้หลักหมื่นก็มีนะครับผมทีนี้เองเนี่ยมันก็จะมีอีกจำพวกหนึ่งนะครับก็คือพวกแบบวงการใต้ดินนะครับที่เรียกได้ว่าก็จะเป็นเหมือนคนธรรมดาคนนึงเนี่ยเฮ้ยอยากชอบอะไรแบบนี้อยากจะทำของตัวเองบ้างตัวเองจะได้เข้าร่วมฉากกับแบบนักแสดงอะไรแบบนี้ซึ่งนักแสดงตรงนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้เจาะจงว่าต้องเป็นคนที่ดังมากอาจจะไปจ้างคนธรรมดามาอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับซึ่งตรงนั้นเองเนี่ยอาจจะต่ำกว่าแสนอยู่ที่หลักหมื่น 20,000 หรือ 30,000 หรืออาจจะ 50,000 ก็แล้วแต่หน้าตากันไปซึ่งตรงนี้เองเนี่ยในรายได้ของนักแสดงเริ่มต้นน่ะเขาก็ดูกันที่หน้าตาเหมือนกันนะครับผมก็เรียกได้ว่า คัดเลือกอะว่าหน้าแบบนี้น่าจะดังเนี่ยโอเคได้ตังค์เยอะหน้าแบบนี้เนี่ยก็จะถูกตีราคาตั้งแต่เริ่มเลยว่าน่าจะได้ประมาณนี้อะไรแบบนี้ซึ่งตรงนี้เองอะก็เป็นทั้งผลดีแล้วก็ผลเสียด้วยถูกไหมผลดีก็คือ1เลยอะเราได้ราคามาก่อนที่เราจะเริ่มถ่ายอะเรารู้แล้วว่าเราทำไปเนี่ยมันจะคุ้มเราไหมถูกป่ะแบบบางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยมันไม่คุ้มค่าตัวเขาเลยก็ไม่เป็นไรก็อาจจะไปลองหาทางอื่นดูหรือบางคนคิดว่าคุ้มเนี่ยอย่างน้อยๆอ่ะพอเรารู้เรทราคามาแล้วมันก็จะทำให้ตัวของนักแสดงเองสามารถวางแผนอนาคตได้ว่าอยากทำอันนี้อีกนานไหมอยากทำไปนานเท่าไหร่อยากได้เงินเท่าไหร่อยากเก็บเงินเท่าไหร่จะเอาไปทำอะไรก็เรียกได้ว่ามันทำให้มีการวางแผนทางการเงินมากขึ้นนะครับจากนั้นเองเนี่ยนะครับผมก็จะเป็นแบบในระดับที่ได้ต่ำกว่าหมื่นแบบหลักพันเลยก็มีเหมือนกันนะแต่อันเนี้ยอาจจะเป็นในส่วนที่ไม่ได้เยอะมากนะครับในการที่จะเอามาถ่ายแบบว่าเป็นหนังกิจลักษณะอะไรแบบนี้ลงเลยก็มีอยู่หลายแบบมากๆนะครับเป็นวงการที่หลากหลายสุดๆนะครับผมลองไปหาเรื่องอ่านดูอะไรแบบนี้ก็เรียกได้ว่ามันก็เป็นวงการที่แบบเราไม่เคยรู้มาก่อนนะมันก็มีอะไรใหม่ๆมีความรู้ใหม่ๆให้เราได้รู้เยอะดีเหมือนกันนะครับทุกคนคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมได้ความรู้อะไรจากคลิปนี้ไปก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Mystery World นะครับ